พระพายค่ะ
สวัสดีค่ะจิจี้ชนันพัฒน์ค่ะ รับบทเป็นปวาค่ะ
สวัสดีครับชิโน่ชลวิทย์ครับรับบทเป็นต้าครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เดี๋ยว ทาง PR เดี๋ยวขออนุญาตโทรคำถามเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์คำถามหรือว่าจะเปิดไมค์ยกมือถามคำถามตอนนี้ได้เลยนะคะ อยากจะให้แต่ละคนนะคะเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าการที่ได้เข้ามารับบทสำคัญในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง เริ่มต้นที่น้องไข่มุกก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือมุกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับบทเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากจีนด้วยเนาะแล้วก็เป็นซีรีส์ที่โด่งดังมาก อีกทั้งได้แบบว่าร่วมมือกับ นักแสดงมืออาชีพทั้งหมดนี้เลย <laughs> เพราะว่า เขาค่อนข้างแบบว่ามีฝีมืออยู่แล้ว เราก็แอบกดดันเล็กๆค่ะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ด้วยค่ะ แต่ว่าก็พยายามเล่นอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะนิวค่ะ
ครับนิวก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าการที่ได้เล่นซีรีส์รีเมคจากทางจีนนะครับก็เป็นการเหมือนแบบเปิดโลกแล้วก็เหมือนเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของนิวครับก็ได้ลองทำอะไรที่ แบบ ใหม่ๆ แล้วก็แตกต่างจากที่เคยทำมาก่อนเนี่ยครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ
ส่วนตัวหนูเองเนี่ยค่ะ คือเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองต้องมาเล่นนะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึก เหมือนรู้สึกคนมันรู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วเวลาถ้าเราได้ดูซีรีส์บางเรื่องมา แล้วเราต้องไปเล่นเองอ่ะมันจะมีความรู้หนึ่งดีใจสองตื่นเต้นและสามก็คือความกดดันนั่นเองค่ะ นั่นที่อยากจะทำออกมาให้มันดีเทียบเท่ากับทางเวอร์ชันจีนนะคะ แต่เชื่อว่าเวอร์ชันไทยก็จะมีมุมมองและเขาเรียกอะไรอะภาพหรืออะไรเงี้ย
บริบทนะครับ
บริบทต่างๆ ที่มันเอามา mix กับประเทศของเรา มันก็จะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ชิบอนค่ะ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็กดดัน แล้วก็ดีใจด้วยครับที่ได้ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อยากให้เล่าว่าในการทำการบ้าน ของ character ที่เราต้องสวมบทบาทนะคะมีการแบบ วางแผนหรือว่าทำการบ้านยังไงบ้างก่อนที่จะได้รับบทนี้
ครับอย่างของนิวก็มีทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าปกติแล้วนิวจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแบบขยับ ตัวยุกยิกอยู่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพอเป็นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยตัวภูผาเองเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็สุขุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะต้องแบบไปฝึกการที่แบบการพูดใหม่แล้วก็พูดให้ช้าลงแล้วก็อยู่การขยับตัวก็ขยับให้แบบมันแบบนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝึกอยู่นานเลยครับ
ค่ะสำหรับมุกก็พอรู้ว่าได้เล่นบทนี้มุกก็ไปทำการบ้านกับตัวละครค่ะ ก็คือไปดูเวอร์ชั่นจีนว่าแบบเขาเป็นยังไงตัวละครเขาเป็นแบบไหน แล้วก็นำมาปรับให้มันเข้ากับบทของไทยค่ะ แล้วก็ได้มีการแบบเวิร์กช็อปกับผู้กำกับด้วย แล้วก็ได้ลองทำตัวเองเป็นพระพายในเวอร์ชันอยู่ที่บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองใช้ชีวิตแบบพระพายดูอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าจี้เคยดูเวอร์ชันจีนมาก่อน ตอนแรกคิดว่าบทที่ตัวเองได้รับเล่นเนี่ยคล้ายๆเหมือนตัวเองเหมือนกัน เพราะในเวอร์ชันจีนผู้หญิงที่จี้ได้รับบทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งและพูดน้อยฉลาด <laughs> แต่พอมาเล่นเวอร์ชันไทยเนี่ยค่ะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยคือจี้ต้องมีความร่าเริงต้องมีความแบบ กระโดกกระตากมากกว่า
ดีด
ดีมากกว่าเดิมมันค่อนข้างที่จะยาก <laughs> สำหรับน้องจี้เหมือนกัน
ค่ะชิมอนค่ะ
ครับสำหรับชิมอนนะครับผมก็กลับไปทำความเข้าใจตัวละครให้มากขึ้นครับผมแล้วก็ เหมือนเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในตัวละครฮะซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากตัวเรามากสักเท่าไหร่ครับใน character นี้ครับ
แล้วบรรยากาศในการถ่ายทำของเราเป็นยังไงบ้าง สนุกสนาน เครียดกดดัน เป็นยังไงคะ
ก็ผมว่าการถ่ายทำของครั้งนี้คือค่อนข้างจะแบบ ราบรื่นนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเหนื่อยเพราะว่ามีความละเอียดสูงมากเพราะว่าเป็นทางแบบคุณภาพของทางจีนมาดูเองด้วยครับก็ เขาเรียกโปรดิวเซอร์มาดูเองด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางผู้กำกับเองก็เป็นคนที่แบบละเอียดด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ยิ่งบวกกันเข้ามาเนี่ยมันเลยแบบทุกอย่างแบบกว่าจะผ่านไปได้มันคือแบบก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าเราพวกเราทั้งหมดก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับเพราะว่าอยากให้ผลงานมันออกมาดีด้วยเหมือนกันครับ
มีฉากไหนที่เราแบบประทับใจ มากๆเอาทุกคนเลยตอบว่าแบบ
ผมว่าที่ตอบมาเมื่อกี้
ตอบพร้อมกันเลย
พร้อมกันก็คือ
อืม
เหมือนกันเลยใช่ไหม
น่าจะเป็น
ซีนลอยกระทง
ซีนลอยกระทง
ใช่
ใช่ครับซึ่งซีนนี้ก็จะเป็นแบบคือผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยที่ผมจำได้มันจะมีแบบเอาจุดเด่นของประเทศไทยมาด้วยมีวัดมีหลายๆอย่างประเพณีของไทยที่แบบ
การรำการอะไรอย่างนี้
เอามาสอดแทรก มีการรำมีการคือเอามาสอดแทรกไว้นั่นในซีรีส์ซะเยอะด้วยเหมือนกันครับว่าเหมือนจะได้ represent ประเทศไทยไปด้วยเหมือนกันแล้วก็ทีนี้เนี่ยลอยกระทงก็เป็นหนึ่งในประเพณีของไทยครับซึ่งก็ทำได้ออกมาสวยเลยซีนนี้ก็แบบมีการลอยกระทงมีการปล่อยโคมไฟครับก็เป็นซีนที่ใหญ่เลยทีนี้ก็
แล้วการร่วมมือของแฟนคลับทั้งสองของพี่สองคนด้วย
ทั้งหมดเลยแหละ ก็คือเหมือนแฟนๆก็
ให้ความร่วมมือ
มาร่วมในซีนด้วยครับแล้วก็เหมือนมาลอยกระทงด้วยกันจริงๆซึ่งแบบผมว่ารู้สึกว่าอบอุ่นดีครับเหมือนลอยกระทงแบบประเพณีไทยจริงๆแล้วก็ได้ลอยแล้วก็กับแฟนๆด้วยแล้วก็ได้ถ่ายซีรีส์ไปด้วยผมว่า ครบ
เป็นซีนที่ค่อนข้างลงทุน เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
จริงจริง
production ใหญ่มากค่ะเรื่องนี้
ใช่
เป็นฉากใหญ่ที่อยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค
ผมถ่ายเรื่องแรกนะที่มีเครนอ่ะ
อืม
เคยถ่ายหนังมีเครนแต่ว่าหมายถึงว่าซีรีส์เรื่องแรกที่มีเครนแบบ เอามาแบบโอ้ยยกกล้องขึ้นแล้วก็มีโดรนอีกมีอะไรคือแบบเวอร์ครับ
ยกขึ้น <laughs> แต่สวยครับแต่สวย
สวยสวยครับเวอร์สวยเวอร์
อีกไม่กี่วันซีรีส์ของเราจะ on air แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงกันบ้างคะทั้ง4คน
ตื่นเต้นแหละทุกคนจี้เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าแฟนๆจะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูในเวอร์ชั่นของเราเวอร์ชันไทย
ใช่
พี่นิวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ผมเนี่ยก็วันที่26กันยายนนี้นะครับจะได้ดูพร้อมกันนะครับ 1 ทุ่มตรงใช่ไหมครับก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ อีกนิดเดียวแล้วใกล้เข้ามาแล้วครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอ on air ไปแล้วเนี่ยแฟนๆจะแบบ feedback กันยังไงบ้างตื่นเต้นตรงนี้แหละว่าเฮ้ยคนที่ดูเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับเพราะว่าทางของพวกเราเนี่ยเราก็ทำมันออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันตอนนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันก็เหลือที่ทาง
อืม
feedback แหละว่าจะมียังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็เลยอยากจะขอให้เปิดใจแล้วก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะตั้งใจสร้างผลงานนี้ขึ้นมาจริงๆค่ะ
ครับพวกเราก็เต็มที่กันหมดแล้ว ครับด้วยความสุดท้ายครับผมก็ พวกเราทำเต็มที่กันแล้วฮะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับ แล้วก็ อยากให้สนุกไปกับมัน แล้วก็อยากให้ enjoy ไปกับตัวละคร ทุกตัวเลยครับ
Feel good
ใช่
Feel good
ครับ
ซึ่งในซีรีส์นี้มีเพลง
ใช่
ที่ร้องเองด้วย
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
ของนิวแล้วก็ทางไข่มุก
ไข่มุกค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือ อย่างเพลงที่เมื่อกี้เปิดไปก็จะเป็นเพลงประกอบซีรีส์เหมือนกันก็เป็นชื่อฝึกรักใช่ไหมครับส่วนของเราเนี่ยชื่อเพลงอะไรนะ จำได้ไหมฮะของเรา ผมมาร้องได้อย่างเดียว Some spring and fall you are my
คุณก็อย่าเพิ่ง
อ่ะให้ลอง
one and all
แรปสิคุณก็เข้ามา
ติดตามลองติดตาม
ได้แค่อันเดียวเนี่ยก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วใน QQ ของทางจีนครับปล่อยแล้วก็สามารถไปฟังกันได้ครับก็รู้สึกยังไงก็
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าโอ้ยได้ร่วมงานกับนักร้องฮะ
อ๋อหนูก็รู้สึกดีที่ร่วมงานกับพี่ค่ะ
<laughs> ก็ดีครับก็ร้องก็พี่
พี่เอกค่ะ
เอกใช่พี่เอกคือแบบโอ้โหผมมาติดตามผลงานพี่เอกมาเยอะอยู่แล้วแล้วก็เลยแบบ
อืม
พี่เอกที่ด้านซ้าย
เป็นคนทำให้
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกครับพี่
ใจทำไมทุกคนไม่เงียบหมดเลยพี่เอก
โห
ใช่แต่ให้พี่พูดไง
ใช่ไหม ขนาดก้อนหินยังแหลมเป็นเม็ดทรายนะครับนับภาษาอะไรกับใจของเราใช่
อืม เอ้ย
ก็พี่เอกซีซั่นไฟเราก็ติดตามผลงานเขามาเยอะว่าเขาเสียงแบบ เฉียบมากแล้วนี่เขามาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ให้ด้วยครับ
ใช่
ก็ได้พี่เอกช่วยไว้เยอะครับ ขอบคุณครับ
น่าฟังน่าติดตามใช่ไหมคะ
ได้ติดตามมากน้องจีจี้ครับเพลงนี้
ไม่จี้เพราะว่าจี้เห็นพี่ร้องอยู่ในกองอยู่เหมือนกันเพราะมันต้องมีแรปมีการอะไรอย่างนี้
ใช
เออ่
ด้วย
คือเหมือนแบบขอเขาว่าคืออยากแรปครับอยากแรปเพราะว่าร้องเองเสียงไม่ค่อยดีแบบถ้าแรปมันแบบแรปมันแบบมีจังหวะก็พอได้
อาจจะ enjoy มากขึ้น
อาจจะ enjoy ใช่ใช่
โย่
ใช่
ก็เดี๋ยวรอชม
เดี๋ยวรอชมครับก็อย่างที่บอกครับดูได้ใน
ใช่ค่ะ
QQ แล้วมีดูได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราเปิดโอกาสให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่วันนี้อยู่กับเราทางซูมนะคะถามคำถามได้เลยตอนนี้มีคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ
นึกว่าเปิดโอกาสให้เราร้องสด
ใจเย็น
ไม่ใช่
มีคำถามมาหนึ่งคำถามถามว่า character ที่เราได้รับเนี่ยต่างจากตัวตนจริงๆของเราหรือไม่อย่างไรทีละคนเลย
ค่ะ
ไล่เลยจีจี้
ของจี้น่ะค่อนข้างที่จะต่างเลยค่ะเพราะตัวละครที่จี้เล่นน่ะมันค่อนข้างที่จะ ร่าเริงแต่ตัวจริงของจี้เป็นคนค่อนข้างที่จะนิ่งและพูดมากเป็นบางทีไม่ได้ตลอดเวลาค่ะ <laughs> นั่นค่อนข้างที่จะต่างและจี้ว่าตรงเนี้ยค่อนข้าง ที่จะยากเพราะว่าเวลาจี้เข้าซีนหรืออะไรเงี้ยผู้กำกับก็จะพูดตลอดว่าเฮ้ยร่าเริงยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้จี้แล้วมันยากมากอ่ะมันยากนะเว้ย
สว่างหน่อย สว่างหน่อย
สว่างไบรท์เข้าไบรท์เข้าโอ้โหเตือนกันตลอดตอนก่อนเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานหวาน
มีอย่างนี้ด้วยมีแบบดุไปอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าโอ๊ยปกติจี้จะดูเหมือนคนดุดุเนี่ยพอ
เออ
ใช่ใช่
เข้าซีนมาก็มันดูดุอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว character ตัววามันจะเป็นแบบสาวแบบ
สาวหวาน
ใช่สาวหวาน
Hi hello อะไรเงี้ยครับเสื้อก็แบบต้องปรับ
แล้วแค่การแต่งตัวก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ <laughs> คือจี้ต้องมาใส่กระโปรงแล้วก็แบบ crop ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ <laughs> ชีวิตปัจจุบันของจี้คือกางเกง
ดูกางเกงยีนอะไรเงี้ย
กางเกงยีน
ใช่
แล้วอันนั้นใส่ชุดอะไร
เนี่ยเหมือนไข่มุกอย่างเงี้ย
ใส่ชุดอะไรแบบไข่มุกเนี่ย
ใช่จี้สลับ character กับไข่มุกนั่นแหละ
แต่วันนี้ไข่มุกเขาใส่ชุดเหมือนแบบ
ค่ะ ฮะ
นางเอกแบบจากจีนเลยนะครับตอนนี้
อ่ะ
เกาหลีนะจีนเกาหลีเลยนะ
เอออ๋อค่ะ
เนี่ยใส่
อ่ะของเรายังไงบ้าง
ค่ะ
คำถามอะไรนะครับ
ว่าแล้ว <laughs>
ใช่จำได้
อะไรล่ะ
ตัวจริง
character กับเราเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงแตกต่างกันไหม
ค่ะ
แค่
คะ
ลองคำถามเราเฉยๆ
อ๋อ
ครับก็ตัวจริงกับผมเองนะครับก็คือผมว่าพื้นฐานใกล้เคียงกันครับก็คือหมายถึงว่าผมเรียนสายวิทย์มาเหมือนกันวิศวะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็ความฉลาดอาจจะสู้เขาไม่ได้ครับแต่ว่าเรื่องแบบบุคลิกเนี่ยครับแตกต่างกันเลยฮะ บุคลิกเขาจะเป็นคนที่แบบภูผาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบนิ่งเงียบไม่ค่อยคุยกับคนอื่นนี่ครับก็แต่ส่วนตัวนิวเองนิวจะเป็นคนที่แบบชอบคุยกับคนอื่นแล้วก็แบบพูดเยอะแล้วก็อยู่ไม่นิ่งอย่างเงี้ยคือตรงนี้มันจะแตกต่างกันแล้วเวลาพูดจะพูดเร็วแล้วภูผาเนี่ยเขาจะแบบ มีความสุขุมเขาจะค่อยๆพูดออกมาคือคิดแล้วพูดคิดแล้วพูดอย่างเงี้ยครับเขาจะแบบสุขุมกว่าเยอะครับ ก็จุดต่างตรงนี้ครับ
ของมุก
เหมือนครับ
<laughs> ไม่เหมือนสักทีเดียว
โอเคครับ
เพราะว่ามุกว่าเขาพายเขาจะแอบแก่นๆกว่าป่ะแต่ว่ามุกดูเป็น คนหวานมากกว่ามุกแบบเป็น
คือใช่คือนิวมองว่า พระพายอ่ะ คิดน้อยไม่ค่อยคิดอะไรแต่ว่ามุกอาจจะเป็นคนคิดแบบคิดเยอะแล้วก็แบบประมวลอะไรออกมาเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะก็มีทั้งเหมือนและก็ต่าง
แต่ความร่าเริงคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่
ร่าเริงเหมือนกัน
มากค่ะ
ครับมีความม่อนกับ สำหรับชิมอนกับเอ้
เหมือนครับ
ไม่
ยตอบได้เลยเหรอ
โอเค
มีความใช่ครับเหมือนแต่ไม่เหมือนสักทีเดียวครับแต่เรียกว่าคล้ายๆกันแล้วกัน เนื่องจากว่าเป็นคนที่แบบร่าเริงเหมือนกันเป็นคนที่อัธยาศัยดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็พูดคุยเก่งว่าจะเป็นคนคุยเก่งแล้วแบบ
พูดเก่งคุยเก่ง
ใช่
มันแบบมีความลงล็อกความโป๊ะปะอะไรอย่างเงี้ยคือเราเขาจะได้ครับ
คำถามต่อไปก็อยากให้เราลองแบบเมาส์นิดนึงว่าบรรยากาศในกองถ่ายอ่ะใครเป็นสายไหน ใครเป็นแบบสาย entertain ใครเป็นสายกินใครเป็นสายนอนโหนี่รู้เลยอ่ะเชิญสาวๆเมาส์
อุ้ย สายกินเนี่ย1 2 3 สายกิน
เราจะจับกลุ่มกินนะครับ
ไหนคะสายกินยกมือ
สามคนจับกลุ่มกินครับ
สามคนครับ
จับกลุ่มกินกันครับ
ค่ะ
ใช่สายนอน
สายนอนก็นอนด้วยเหมือนกัน
ผมก็ยอมรับแบบแมนๆครับผมก็นอนครับ
แต่สองคนนี้นอนเยอะเพราะเขาถ่ายค่อนข้างที่จะหนัก
ถ่ายเช้าถ่ายเช้าพอ
อืมถ่ายเช้า
ใช่
มีเวลาหน่อยผมว่า
ใช่ นี่ไม่กินข้าวกลางวันแบบว่าหนีไปนอนก่อนอัดเย็นทีเดียว
ใช่
เดี๋ยวก่อนใครไม่กินข้าวกลางวันไม่เคยไม่เห็นไม่กินเลยอะ
บางครั้งไง
แล้วใครเป็นสาย entertain แบบเรียกเสียงหัวเราะ
entertain ม่อนก็
จริง
entertain
บางวันบางวัน
วันที่มี energy
บางวัน energy ต่ำ
สีเหลือง
เออ
Yellow เฮ้ย
มะม่วง
mango เฮ้ย
มีด
อีโต้เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอยาก entertain
ไม่จริงๆจริงๆทีมงานด้วยซ้ำเป็นคน
อ๋อแนวนี้ใช่ไหม
entertain เรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นทีมงานที่จะแบบคอย entertain พวกเราใช่
ช่างหน้าช่างผมใดๆ
ครับ
ใช่
โอเคเขาบอกว่าเรื่องนี้ก่อนที่ทุกคนจะมารับบทบาทเนี่ยต้องมีไปเวิร์กช็อป การแสดงอะไรกันด้วยอยากให้เล่านิดนึงว่าแบบบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเรียนรู้อะไรในตอนที่เราเวิร์กช็อป
จี้มีโอกาสได้เวิร์กช็อปแค่ครั้งเดียวกับชิมอน
ครับ
แล้วจริงๆจี้กับชิมอนเคยมีโอกาสได้ร่วมการงานกันอยู่แล้วแต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ชิมอนจะรับบทเป็นคนแอบรักนี่แต่ครั้งเนี้ยค่ะจี้รับบทเป็นคนที่แอบรักชิมอนแทนซึ่งมันเป็นค่อนข้างที่จะยากแล้วด้วยส่วนตัวแล้วเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ <laughs> หนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อย
เป็นคนไม่แอบรักใคร
เป็นไม่แอบรักใคร
ชอบก็บอกตรงๆไปเลยกับแต่ว่าเคมีในการที่จี้กับชิมอนเข้ากันเนี่ยมันจะมีความเขินๆกันอยู่ค่ะถึงจะเคยเล่นกันมาแล้วเนาะเราจะมีความแบบ
ใช่
ไอ้นี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ด้วยความสนิทนี่ก็คือจะเกรงใจจี้แล้วจี้ก็จะเฮ้ยชิมอนก็ทำอย่างนี้ไงทำอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สอนต้องสอนชิมอน
ต้องจี้เป็นคนสอนชิมอน
คือจริงๆไม่ ผมรู้ว่าชิมอนเนี่ยเขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่ว่าเขาเกรงใจพี่จี้
เออใช่เพราะจี้เป็นพี่ด้วยไง
ด้วยความ
ใช่
ใช่ด้วยความที่พี่จี้แบบอายุมากกว่าแล้วเคยร่วมงานมาแล้วรู้นิสัยพี่เขาแล้วแบบเราก็กลัวมีความกลัวด้วยนะมีความกลัวด้วยแบบกลัวพี่เขาจะเหวี่ยงใส่หรือเปล่าหรือว่าแบบ
นิสัยยังไงวะ นี่จี้ไม่เหวี่ยง
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆกลัวนั้นกลัวแบบกลัวไปแตะตัวแล้วจะไม่พอใจหรือเปล่าแล้วก็อะไรอย่าง
จริง
ไม่
เงี้ย
อย่าว่าอย่างนั้นเลยกูก็กลัวไอ้เหี้ยบางที
แต่ <laughs> แต่พอได้ลองเวิร์กช็อปแล้วก็แบบว่าละลายพฤติกรรมได้แล้วก็สามารถเล่นได้แบบปกติ flow ได้ขึ้น
ครับ
อ่ะแล้วนิวกับไข่มุกล่ะ
นิวกับไข่มุกครับคำถามคืออะไรครับจริง
ชิเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อป
อ๋อเวิร์กช็อป ก็มีเวิร์กช็อปของเราน่าจะเวิร์กช็อปประมาณหลายครั้งครับเป็นอาทิตย์เลยใช่ไหมก็จะมีแบบ เหมือนฝึก character ของตัวเองแต่ละคนด้วยว่าอย่างผมก็ต้องนิ่งขึ้นอย่างมุกก็ต้องแบบ
การเดิน
หาจุดความร่าเริง <laughs> ว่าร่าเริงระดับไหนอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
คือมีการเวิร์กช็อปกับพี่ปางครูปางครับก็ฝึกก็ใช่แล้วก็ อะไรอีกอะอะไรอีกมุก
เล่าถึงให้เรียนรู้ถึงอดีตของตัวเองว่าแบบเริ่มเล่าตั้งแต่เขาโครงตั้งแต่ตอนเด็กเลย
คือเหมือนแบบให้นึกว่าเอ๊ะเราโตมายังไงชีวิตเป็นยังไงคือเหมือนแบบวางพื้นฐานให้เราอะไรเงี้ยครับจะได้เวลาไปเล่นจะได้แบบคิดกลับมาได้ว่าเอ๊ะ
ใช่
ควรจะเล่นยังไงเพราะว่ามีพื้นฐานยังไงมา ก็ถือว่าดีมี
back back
background มีใช่พี่ปางมาสร้าง
background มา
background ให้ใช่ครับ
ใช่
อยากให้พูดถึงคู่ตัวเองว่าแบบ ความรู้สึกที่เราได้เล่นแบบคู่กันเนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมแบบในช่วงที่ถ่ายทำด้วยกัน
ก็คู่นิวกับชิมอนก็
<laughs> ไม่ใช่
มัน
เดี๋ยว
ได้คู่เพื่อน
อ๋อ
อ๋อ
ก็สลับกันเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยก็จริงๆผมกับน้องก็คือแทบจะแบบไม่ได้รู้สึกว่ารุ่นต่างกันอะไรขนาดนั้นแล้วก็แบบเล่นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยไงชิมอนเนาะอะไรเงี้ยคือว่า
ไอ้ยไงนิ้วอย่างนี้เหรอ
เออใช่เออเรียกไอ้นิวเงี้ย
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ค่อยพูดถึงคู่ตัวเองค่ะคนนี้
เอาพูดเองครับ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรกับ
เออไม่รู้
เราเวลาเล่นคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อใช่พูดเล่น มีก็เล่นกับมุกก็คือเล่นกับมุกถึงจะเป็นเรื่องแรกของมุกผมรู้สึกว่ามุกเนี่ยทำงานเก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แบบ working woman แล้วก็แบบ
อืม
อืม
ทำงานคือแบบนี่คือตกใจไม่รู้สึกใช่ไหมว่าตัวเอง
เออตกใจไม่รู้อะไร
คือมุกเป็น working woman มากแล้วก็แบบเหมือน active เขาเป็นคน active นะถึงจะดูเขาง่วงๆหลับๆแต่เขา active จริงๆเขาเป็นคน
อืม
active แล้วเขาจะแบบ เฮ้ยผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องแรกแต่ว่าการแสดงเขาเป็นธรรมชาติผมชอบตรงนี้มากผมพูดกับน้องตลอดว่าเฮ้ยมุกมีธรรมชาติตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าเขาเฮ้ยเขาเล่นได้เหรอหรือว่าอะไรเงี้ยเขาโอ้ยผมมุกไม่ต้องเป็นห่วงเลยมุกแบบมุกมีความเป็นธรรมชาติมากข้อดีของมุกคือธรรมชาติแล้วก็จุดเนี้ยผมว่าสำคัญเพราะว่านักแสดงหาความธรรมชาติยากทุกวันนี้มันประดิษฐ์กันไปหมดละอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
แม้แต่ตัวเราเองเราอยากแบบอยากธรรมชาติ
อืม
อ่ะมุกล่ะ
ค่ะ ของมุกที่แบบที่รู้สึกจากพี่นิวคือพี่นิวเขาจะคอยสอนมุกว่าแบบ เวลาจะเล่นบทที่มันยากๆที่มุกแบบยังเล่นไม่เป็นนะคะเขาก็จะคอยบอกว่าอารมณ์ตรงเนี้ยมันต้องคิดยังไงให้ลองเริ่มแบบไล่เนื้อเรื่องในหัวคอยให้หนูช่วยบิวหนูช่วยบอกหนูว่าเนื้อเรื่องมันควรจะต้องคิดไปถึงไหนเราควรจะต้องไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยสอนคอยแบบคอยช่วยในส่วนที่หนูทำไม่ได้
ถือว่าเป็นพี่ที่ดีฮะ
แน่นอน
แต่ไม่ควรพูดเองไม่ควรพูด
พี่เป็นพี่ที่ดีของหนูค่ะ
สรุปเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะจีจี้ชิมอนบ้าง
อ่ะ อ่ะแล้วชิมอนล่ะคะมีอะไรอยากจะพูดกับพี่บ้าง <laughs> อยากรู้เหรออันนี้ก็อยากรู้
อืม จริงๆก็อย่างที่พี่จี้บอกว่าผมเคยร่วมงานกับพี่จี้มาแล้ว ตอนนั้นก็ถามว่าเกรงไหมแต่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะไม่เกรงเท่าตอนที่เล่นด้วยกันเรื่องนี้ เหมือนด้วยแบบว่า
หรอ
อะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้แบบรู้สึกว่าเกรงๆกับพี่จี้แต่พี่จี้แบบละลายพฤติกรรมได้ดีมากครับผมแบบจับมือให้ไปโอบเองเลยหรือว่าแบบ จับ
คือที่อาจจะแบบ
ตอนเวิร์กช็อปตอนเวิร์กช็อป
เป็นผู้ชายแทนเลย
ตอนเวิร์กช็อป
ที่เขาแบบอยู่โตที่เมืองต่างประเทศมาเขาอาจจะแบบ traditional ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ใช่ ไม่ ไม่ traditional ยังจี้ยังคงมีความเป็นผู้หญิงอยู่
ความไทย
ใช่แต่ใช่ใช่ใช่แต่ว่าจี้อะเป็นคนสนิทกับผู้ชายแล้วจี้เห็นชิมอนเป็นน้องอย่างเงี้ยแล้วเป็นเพื่อนกับน้องของเราด้วยอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อะไรก็เลยอยากให้น้องแบบ
หญิงไทยใจงาม แต่
สบายสบายกับเรา
กับน้องล่ะ
เอ้ย
ก็ไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้อะไร
โอเค โทษทีไม่เกี่ยวเนาะ
อย่างถ้าสำหรับจี้เนี่ยตอนที่เล่นกับชิมอนอ่ะจี้รู้สึก ค่อนข้างที่จะเขินน้องอยู่เหมือนกันมันมีความแอบเขินเล็กๆในภาษาผู้หญิงผู้ชายถึงที่จะเป็น
เพราะอะไรเพราะคิดจริงปะ
ไม่
อ๋อไม่
ไม่พวก พี่เนี่ย
โทษทีโทษที่
ไม แต่มีความเขินอยู่เพราะว่าน้องเด็กกว่าไง
อ่า
แต่ถ้าจี้อยากเล่นกับพี่ที่โตกว่าเงี้ยจี้จะไม่ค่อยเขินแต่นี่คือเราเห็นเขามาเป็นน้องมาตลอดแล้วพอมาเล่นกับน้องจริงๆอ่ะ
อืมใช่ อืม เขินไม่เขิน
มันเขิน
เขาอยากให้เราพูดถึงสองนักแสดงนำที่ไม่ได้มาในวันนี้บ้างพี่พลอยกับ
พี่กชา
ทางคชาว่าเป็นยังไงบ้างคะ
พี่คชา
ทั้งสองท่าน
โอ้ คือพี่กชาผมเคยเจอแต่ก่อนผมเป็นพิธีกรครับก็พี่กชาเป็นนักร้องใช่ไหมเขาก็จะมาแบบรายการผมก็คุยกันแต่ตอนนั้นก็แบบ ไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกันเขาจะเป็นคนที่ดูเหมือนแบบเงียบๆเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆพอเหมือนแบบพอคุยแล้วจริงๆเฮ้ยเขาก็ friendly นะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบ ว่าเขามีโลกส่วนตัวของเขาแต่ว่าเกิดเขาไปคุยกับเขาได้ถูกเรื่องหรือถูกทางเนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างเปิดคุยกับเราอย่างเงี้ยแล้วก็พี่กชานะเขาก็ friendly นะน่ารัก
พี่คชาจะชอบมีหูฟังอันนึงเวลาอยู่ในกองเหมือนแบบเนี่ยเราพูดกันเยอะใช่ไหมคะ
อืม ชอบใส่หู
จนเขาอะใส่หูฟังจนหนูอะก็แบบเฮ้ยทำไมพี่คชาไม่เคยคุยกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอะไรนะคุยกับพี่เหรอ
เออใช่
โอเคได้
แต่เนี้ยมันจะมีบางครั้งที่แบบจี้มีไลน์พี่คชาได้ไงที่จำไม่ได้เหมือนแบบขอไว้เพื่อที่จะอะไรสักอย่างนะคะบางทีเหมือนแบบนอกกองแล้วเงี้ยจี้ก็เฮ้ยพี่คชาทำอะไรอยู่แล้วเขาก็แบบรับแป๊บนึงอะแล้วเขาก็วางหูใส่จี้เลยอะ
อืม
อืม
โดยที่แบบ ไม่พูดอะไรเว้ย
เพราะอะไรเขาลืมแล้ว
น่าจะแล้วพอมากองอีกทีอะเขาก็ทำเหมือนไม่รู้จักหนู
ไม่ใช่ เขาแกล้งนะ
แล้วเหมือนแบบคือเหมือนไม่อยากใส่ใจจี้อะเพราะว่าจี้พูดเยอะอะนึกออกไหมคือพูดเยอะเป็นบางทีกับบางคนด้วย
<laughs>
อืม
แล้วไอ้คนนั้นคือพี่กระชาไง
เออ
อืม
ชอบกวนพี่กระชาพี่กระชาก็จะแบบ
เขาแกล้งเขาแกล้ง
เบื่อเราอะ
จริงๆพี่กชาน่ารักน่า
น่า
น่า
รัก
รักครับน่ารัก
รักน่ารักแล้วพี่พลอยอะพี่พลอย
พี่พลอยก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งที่น่ารักแสบมากผู้หญิงคนนี้
พี่พลอยก็น่ารัก
ใช่ครับ
ใช่
จี้ไม่ค่อยได้ร่วมงานกับพี่พลอยไม่ค่อยได้เข้าซีนกันแต่จะมีใครเข้าซีนด้วยนะ
พี่
จะมี
มีข้าวเพราะเหมือนพี่พลอยเหมือนจะเป็นเหมือนแฟนเก่าอะไรกันอย่างเงี้ย
มุกกับพี่นิว ใช่
น้องเรียบร้อยมากเนาะ
ใช่เรียบร้อยเรียบร้อย
ร้อยเรียบเลยแหละ
เรียบร้อย
แต่แสบมาก <laughs> เป็นเด็กแสบ
แสบน้องแสบน้องแบบเหมือนแบบเป็นเด็กแก่นใช่
จริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่
น้องพี่พลอยเป็นเด็กแก่น
ไม่รู้เลย เหมือนหรือว่ากับเราน้องเขาเงียบๆวะ
เขา
อาจจะ
กลัวเราแหละ
อาจจะกลัวและเกรง
เขากลัวเราแหละ
น้องแบบอ๋อค่ะพี่จีจี้ค่ะอุ้ย
มันแอป
อืม
อ๋อเหรอ
โทษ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 
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
โทษโทษโทษนั่นน้องนะนั่นน้องไม่พี่พลอยน่ารักคือ
ด้วยความเอ็นดู
พี่พลอย ด้วยความแบบอาจจะแบบ น้องแบบอายุน้อยกว่าเราเยอะด้วยเรารู้สึกว่าเออมันแสบมันกล้าเล่นกับเราอย่างนี้อย่างเงี้ยคือมันแสบ
จริงเหรอจี้ยังไม่เคยเจอน้องพี่พลอยเล่นกับจี้เลยอะ
แสบโอ้มันเล่นหัวพี่ออฟอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เขาอาจจะไม่กล้ากับจี้ไง
ใช่กับจี้แบบ
เพราะอะไรอ่ะ
พี่จี้ครับ
เออจริงพี่จี้สวัสดีค่ะอย่างนี้เลย
อ๋อโอเค ครับแต่นะ
อาจจะกลัวพี่ไง
เออก็คิดว่าอย่างนั้น
สรุปแล้ว พี่พลอยน่ารักเลย
น่า
น่ารัก
พี่พลอย
รัก
น่ารัก
ชอบชอบชอบ
น้องเรียบร้อย สำหรับเรา
ใน6คนที่เป็นทีมนักแสดงเนี่ยใครคือตัวป่วน ที่สุด
ตัวป่วน
พี่นิวอะไร
พี่นิว
ผมโหวตพี่นิวครับ
พี่นิว
โหดพี่มุก
ป่วนทุก
จริง
ด้วยค่ะ
คนป่วนทีมงานป่วนช่างหน้าช่างไฟ
คือพฤติกรรมผมอะผมส่วนมากผมจะเป็นคนแบบชอบแกล้งคนอะไรเงี้ยพอเห็นอะไรปุ๊บไม่ได้ต้องแกล้งเงี้ยคือไปถึงแบบช่างหน้าช่างผมแล้วก็
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
ไปทุกคน
กับเราสองคนอ่ะเขาไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วนะเอาจริงๆโดนหมดโดนพี่นิวแกล้งหมด
โดนหมด ผมจะแซวผมชอบแซวนู่นแซวนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่แกหมด
เดี๋ยวเฮ้ยวันนี้ใส่กางเกงยีนเหรอ
อืม
ตัวใหญ่นะได้พี่นะ
พี่นิว
เนี่ยอะไรเงี้ย
เนี่ย
อ๋อเจอหน้ากันว่าเฮ้ยจี้ผอมลงนะแต่ผอมลงได้อีกนะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบแซวไงครับแต่จริงๆไม่ได้คิดอะไรรักน้องครับรักน้อง
อืมอืมอืม
คือผลงานที่เราได้เข้ามาเล่นซีรีส์ที่มันเป็นรีเมคครั้งแรกของทุกคนไหม
ครับครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ครับก็จะเป็นของจีนของผมครั้งแรกแต่ว่าผมเคยเล่นรีเมค ของไทยมาก็มีรีเมคของไทยรีเมคมาแล้วก็อุบัติรักข้ามฟ้าครับแล้วก็มีรีเมคของทางเกาหลีมา2เรื่องก็มี
อ่า
อันนี้โรแมนต์ครับแล้วก็เป็นหนังด้วยครับผม
อ่า เป็นเจ้าพ่อแห่งการรีเมค
ก็เหมือนจะรีเมคก็
ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่า
เออ
ขอให้มีงานฮะ
รับงานค่ะ
นะครับก็อันนี้เป็นซีรีส์จีนรีเมคครั้งแรกของผมเลยอันนี้ก็แบบ ผมรู้สึกว่าเนี่ยครับเหมือนได้กลับบ้านนะผมว่าผมเป็นคนจีน
อ่า
<laughs>
ผมเป็นคนจีนผมรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนได้แบบแต่เราพูดภาษาจีนไม่ได้ไงเราก็ต้องเล่นรีเมคเอา ผมเคยไปเล่นหนังจีนนะแต่ว่าเหมือนแบบพูดไม่ได้เลยครับพูดยากมากคือแบบ
อืม
โอ้แบบพอให้จำอ่ะแบบเย่าไหลขั้นในหัว
โอเคเขาคำถามต่อไปอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าเราจะแบบสลับบทกันเล่นเป็นคนนั้นคนนี้เราอยากเล่นเป็นใครในซีรีส์เรื่องนี้ถ้ามีโอกาสได้เลือก
ยาก
สำหรับจี้คงเล่นเป็นตัววาวาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้าจะไปเล่นเป็นตัวพระพายจะค่อนข้างที่จะสดใสเกินเบอร์จี้ไปนิดนึงอาจจะ ต้องโหกว่าจะไปถึงขั้นนั้นจี้อาจจะต้องใช้เวลายาวอะค่ะ พี่นิวล่ะ
อ่ะ
ของนิวก็นิวอยากเล่นเป็นไทม์ครับหรือว่าตัวละครพิกชาเพราะว่าตัวละครพิกชาจะเป็นแบบ ศิลปินที่แบบผู้โด่งดังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทำตัวแบบค่อนข้างจะเย่อหยิ่งนิดนึงเนาะแล้วก็เหมือนมั่นใจในตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากลองเล่นคนที่แบบเฮ้ยเชิดเชิดดูบ้าง
อืม
ตัวจริงไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เป็น
อัจฉริยะไม่คนฉลาดเงียบๆขรึมๆบ้างให้มันแบบลองขัดลุกกับตัวเองดูค่ะ ขัดไปบ้าง
ไม่นะ
หรอหนูสามารถนะ
ผมว่าสามารถ
ชิมอนล่ะคะ
ผมว่า
ครับก็สำหรับผมก็อยากเล่นเป็นต้าเหมือนเดิมครับเพราะว่ารู้สึกว่าการเป็นตัวละครต้ามันมีหลาย เขาเรียกว่าหลายมุมของตัวละครที่แบบว่าเราสามารถ
มีคำถามเพิ่มไหม
เผยออกมาได้
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าด้วย character ที่มันไม่ไกลกันมากเลยทั้งแบบพอเป็นต้าแล้วมันสนุก
ชอบความเป็นตา
ใช่
โอเคค่ะดูเหมือนคำถามจะครบถ้วนแล้วเนาะแล้วก็เลยอยากจะให้ก่อนที่จะจบวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยอยากให้ทั้ง4คนฝากผลงานเชิญชวนแฟนๆของเรานะคะติดตามดูซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
อ่ะม่อนเริ่ม ให้
อ๋อ ครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับพวก เรานะฮะทั้งทีมงานทั้งนักแสดงนะครับผมก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มากๆเลยนะก็อยากจะฝากติดตามซีรีส์เรื่อง
หมด
อุ่นไอในใจเธอนะครับ
ค่ะ ก็อยากให้ลองเปิดใจนะคะ ให้พวกเรา ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับมันนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นรีเมคครั้งแรกของผมนะครับที่เป็นทางจีนนะครับแล้วก็กับทุกๆคนด้วยนะครับยิ่งของมุกเองเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเขาด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าน่าจะสนุกแล้วก็น่ารักกุ๊กกิ๊กดูง่ายครับผมก็เพลิดเพลินอยากให้เพลิดเพลินในความสดใสเพลิดเพลินไปกับซีรีส์ด้วยนะครับฝากดูด้วยนะครับวันที่6กันยายนนี้นะครับตอนแรกนะครับผม
ค่ะยังไงก็ฝากดูเรื่องอุ่นไอในใจเธอนะคะ Put Your Head on My Shoulder ค่ะ เป็นซีรีส์รีเมคมาจากจีนค่ะ แล้วก็ทุกคนทั้งนักแสดงและทีมงานต่างๆ เองก็ทุ่มเทในเรื่องนี้กันมากๆนะคะ ก็อยากให้มันออกมาดีถึงเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันไทย เราก็อยากจะให้มันแบบสื่อสารออกมาด้วยแบบความเป็นไทยอะค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจและ enjoy ไปกับเรื่องนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็ขอฝากซีรีส์อุ่นไอในใจเธอ
Put Your Head on My Shoulder ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพุธค่ะ
เวลา 1 ทุ่มตรงครับทาง VTV เท่านั้นนะครับ
ฝาก
ค่ะ
ฝากดูด้วยครับตอนแรกครับวันที่6ฝากด้วยครับ
ด้วยนะคะ
ออกอากาศ
สวัสดีค่ะ
26 กันยายนนี
26 กันยายน้นะครับ
นะคะโอเคก่อนจากกันวันนี้นะคะขอให้โพสท่าสนุกสนุกหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาจะแคปไว้นะคะ
โอ้เดี๋ยว
อ่ะขอ16 แอค
ฮะ
1 2 3
เฮ้ มือหาย
ชิมอนไม่ได้
อ่ะ1 2 3อ่ะ อีกสักสองท่า1 2 3โอเคทีหนึ่งนะคะ1 2 3โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะรอติดตามผลงานของน้องๆนะคะในอุ่นไอในใจเธอ
ค่ะ
Put Your Head on My Shoulder 2021 เวอร์ชัน Remake ไทยนะคะ
ยังไงนะพี่ลี่พูดว่าอะไรนะ
ทาง VTV 26 กันยายนนี้ค่ะ